มันแล้วแต่คน
อ๋อเผาแบบนี้บ่
มันเผาได้หลายแบบเลยนะ
อืมถึงรอยมะรอยบังบ่นี่
บ่ฮ้อน
จักบ่ได้บาด
มีกาเดียวที่คือบ่ซอยกันหยอด
เร็วเร็ว
เอา
เร็วเร็ว
สูตรใครสูตรมัน สูตรเราอร่อยกว่า ข้าวหลามบ้านๆ หอมน้ำกะทิ
แต่ก็ไฟมาดัง
กรอกแล้วก็คืออุด
อุดดังไฟแล้วจั่งเอาออก
อุดบังข้าวหลาม
อุดแล้วก็จุดไฟ จุดไฟแล้วก็ดึงออกคืน
เอาดึงออกเฮ็ดหยัง
ตอนจุดมันสิเป็นขี้เถ้าเลยต้องให้มันเป็นถ่าน เขี่ยถ่านใส่
บ่ดึงออกมันก็ฟด
วิธีนี้เอามาจากไส
คนแถวนี้มันเผาจั่งซี้
อ๋อ คนทางใต้เขาเผาข้าวหลามแบบนี้ติ
บ้านเฮาน่ะยัดจน
เราสิแช่ไว้ข้ามคืน
<laughs> จนพาพุ่นแหล้ว
ไปไว้เลยว่าสิ
ข้าวหลามชาวใต้
เรื่องนั้นมันแห้ง
เอาแก้วไว้นะ
มักมันคนมักมันมักบ่มัน
เป็นคนมักแมวเนาะ
เผาซุปี
เลาเคยเฮ็ดให้กินว่าซั่นเถาะ
ครับ
เลาเฮ็ดแบบนี้
แม่น
อืม
แต่บ่ได้ไปตัดไม้เลาก็สั่งไม้มาจากทับตะแก
เลาก็มาเฮ็ดให้กิน
ก็ไปเฮ็ดกับเลานี่ล่ะเดี๋ยวสิเผาปีนี้มื้อนี้เลยเลาก็บอกไว้ก็ไป
อ๋อ อ๋อ ก็เลยได้สูตรตามเลา
อันนี้สิไว้คนแถวนี้เลาเฮ็ด
ดีเนาะ เลายังถิ้ม ถิ้มตำราอาหาร ตำราเผาข้าวหลามไว้ให้
คนแถวนี้จั่งซี้บ้านเราสิเผาเป็นบ้านตรงนะ
โอ้ย บ้านเราสุมฟืนเนาะ สุมฟืนแล้วเอาข้าวหลามตั้งเรียง
พลิกทีละด้านแล้วบ้านเฮา
เออ อันนี้บ่ต้องพลิกแม่นบ่
บ่ไปสองข้างเลย
เผาเลย
เอาถ่านใส่จุดไฟลุกอยู่ข้างนอกดันถ่านใส่
อ๋อ
เอ้าคือบ่เฮ็ดช่วยกัน
<laughs>
ยืนเบิ่งซื่อ เออ
ลองเบิ่งเรียนรู้เบิ่ง
เอา
เรียนรู้เรียนรู้
เข้าค่ายลูกเสือจั่งสิเฮ็ดเป็น
เนี่ยเขาค่ายลูกเสือบอกว่าผม
อืมเขา
ผมไปอยู่ใต้อะผมได้ตำราเผาอาหารเผาข้าวหลามมาแล้วครับ
เขาค่ายลูกเสือก็บ่ต้องเอาหม้อไป ไม่ต้องเอาหม้อไปเอาแตะ
หุงข้าวใส่บัง
คนใต้เขาเผาข้าวหลาม
มีดไป
ไม้ไผ่
แบบไหนผมรู้แล้วครับ
เอา
นี่
หุงข้าวใส่บังไม้ไผ่
ข้าวหลามเลย อืม แต่ว่ามีไม้ไผ่ก็เสร็จเด้
และไม้ไผ่นี้ก็เป็นไม้ไผ่ป่าด้วยปีนขึ้นไปไปไปตัดนู่นนะ
กินแต่อยู่
ครึ่งกอนู่นน่ะ แล้วคนปีนก็สุดยอดด้วย <laughs> บ้านเฮาได้แต่ได้แต่แนมเบิ่งเลยเนาะบ่กล้าขึ้นเลยเนาะ <laughs> ขึ้นกอไผ่ตัดต้นไม้ตัดไผ่ใบ
นี่เราปูไปเอาให้แม่ปูเจ้าไป
ใส่น้ำซั่นติ
โอ
เอาอัน
้ยมันหนามตามต้น
เปียกไม่ได้เหรอพี่โอย
ฮะ
ต้องเอาไม้พาดแล้วก็ขึ้นไปอ่ะไปตัดอยู่ครึ่ง
เปียกไม่ได้เหรอเอาใบเปียกไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
กอพุ่นน่ะ
ได้เปียกก็ได้
ไฟปลามันไฟน้ำ
คือมีใบสดนำ
เออ
ใบสดก็ใส่ไปโลด
ฮะ ใบสดกับไฟสดเด้
ใส่ตัวได้ได้หมดอ่ะ
ใบสดแล้วมันจังไฟบ่ไหม้
แบบนี้ต้องเอาใบเตยเนาะ ใบเตยยัด
เขาสูบน้ำย้อนบ่ให้ไฟไหม้เด้
นี่เด้ยาเพิ่นเอาใบเตยใส่
บ่
เข้าใจบ่ ว่าใบแห้งบ่สูบน้ำไฟมันก็ไหม้
เอาเอาใช้กะลาเผาอย่างนี้เหรอ
จุดครับทำเชื้อก่อนเดี๋ยวเอาไม้วางพาด จุดก่อน
อ๋อ
เวลาจุดมันได้ไปก่อน
โอ้ย
ต้องฟัง
ต่างจากบ้านเรา
เหมือนเราจุดทำเชื้อนะครับ
อย่าขามเด้อดินมันสิ <laughs> ใส่
มันสิแซ่บแห้งปานนั้นบ่น้ำล้นให้ซดเอา <laughs> ไปซดน้ำที่อยู่ในหม้อน่ะสิบ่ดีบ่
หลอดมาดูดเอา หลอดมาดูด
โอ้ย
กะทิเรือไหม
ซดเอาน้ำในหม้อน่ะมันสิบ่ดีกว่านี้บ่
จุดเป็นกองเป็นกองครับ
ครับจุดนั่นก่อนเดี๋ยวเอาไม้พาดทีเดียวมันจะลาม
ใช้กะลาเผา
เอาบางอันคือเบิดอุดไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอใบตอง
ไม่มีใบตองใบตองหมด ยุงทะเลมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยกัดเนี่ยช่วงเย็นอย่างเงี้ย
เอาออกขึ้นเพราะว่าบ่ให้ขี้ฝุ่นจุดไฟแล้วบ่ให้มันเข้าซิ
ผู้สิไปเอาออกเองอ่ะ
กะเพราจนมันสุกคุณแหล้วเนาะ
เพิ่นสิเอาออก
เอาออกแค่อย่าง
ตามสูตรเพิ่นเพิ่นเปียงนั่นนะโอเคแถวนี้เพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นบ่ใส่เลยเด้
อ๋อเพิ่นสิให้มันเดือดนั่นบ่
ครับเดือดแล้วไอ้น้ำกะทิมันเขาหยอดกะทิเรื่อยไหม
อ่า
อ๋อเขาสิหยอดเรื่อย มันสิบ่แฉะบ่
ผู้ใดเขาก็มักมันมันแหม
ข้าวบ่แฉะบ่
ผู้ใดก็มักมันมันนี่ก็สิหยอด
อืมทั้งมันทั้งหวาน
อืม
โอ้ติบังข้าวหลามโอ้ บ่ทันตี
โอ้ยแต่เดี๋ยวมาเผาทานนี่
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวไว้
เบียร์เบียร์มาเอาลูกมามา ไป ได้ดังเข้า
โอ้เป็นตาแสบเว้ยข้าวหลาม ข้าวหลามครอบครัว
ตัวช่วยกลาง
ร่วมแรงแข่งขัน
เอาเข้าบ้าน อ่า
เผาข้าวหลามเข้าดาว
จับกลางกลาง
เอาหนึ่งสองกอ ลองเรื่อยไป นี่กับอืม ลองไป อ่าไม่ใช่คนเขาที่เหลือข้างล่าง อ๋อ ทำมา อ๋ออ้อมกลาง
โอ้ ไม่นี่เผาถ่านนี่เป็นกระสอบคุณตัวนี้ เผาข้าวหลามที่หนึ่งอ่ะ ทางพุ่นกับเผาถ่านทางนี้กับเผาข้าวหลามเอา อันพุ่นกับตะเผาถ่าน
พอกันพอกันจะเติมเรื่อย เดี๋ยวมังกรมันสิว่าใหม่พอตี
มีเชื้อข้างล่าง
เอาแล้วไฟมันสิติด
เอาให้จังเคลียร์ไปมันมันทานนะเดี๋ยวไฟมัน ให้มันหมด ตอนนี้ก็เป็นเวลาเราจะทำการเผาข้าวหลามนะครับ
<laughs> เผาข้าวหลามแบบคนใต้ ต่างกับอีสานเรา อีสานเรานี่ ก่อไฟก่อนแล้วเอาข้าวหลามไปตั้ง
อ๋อไอ้นั้นแบบย่างครับ
เออแบบย่างอันนี้แบบเผา
แบบ แบบนี้แบบเผา
เมื่อกี้เผาหลอก อันนี้เผาจริง
นี่เราเราก็เสียอยู่
<laughs> นี่เผาจริงเลยทีเนี้ย
ไม่มองอย่าง
ไปอยู่ใต้ร่มเด้ ใต้ร่มมันก็เดือเอากินนะเนาะ
ระวังเขาแป้ง เอาควันกูไป
ขั้นตอน เนี่ยที่ที่เขาอุดอุดจุกเนี่ยคือจุดไฟแรก จุดไฟแรก
ไม่ให้มันลง
ขมาอาขมเมามันจะลง
ลงข้าว
ลงกระบอกครับ ทีนี้เราต้อง ต้องปิด ปกติถ้าว่าใช้แบบระบบย่างไม่ต้องอุด ระบบย่างถ่าน สุดสุดมาวันนี้สุดมา
บ่มีเมียจ้ะ เมียไม่ได้มา
<laughs>
น่าจะมา
ที่อยู่
อืม
อ่ะอันนี้ไหมจ้ะ
บ่ธรรมดาเลย
เดี๋ยวพอติดแล้วเราก็อังอังอย่างเดียวเลย
อาบน้ำ
ไม่เราไม่ใช่ไปถึงหนึ่ง
เดี๋ยวปล่อยไว้มันสุกเองติบัดนี้
มันใหม่จนเป็นเท่าเป็นท่านแหม่เขาก็
อ๋อแล้วก็เคี่ยเขา
เขาก็เคลียร์เขาเขาเคลียร์เขาหาอัน กระบอกทาน
อ๋อ เผาให้ให้มันไหม้หมดแล้วก็เขี่ยถ่านเข้าไปหาข้าวหลาม อืม
ก็ค่อยเบิ่ง
กัน ลงมันหัวมันตรงนี้ ตอนจุดไฟอัดไปด้วย